ตอนนี้เราจะให้หน่วยอาชญากรรมสรุปประวัติบิ๊กเบิ้มเหล่านี้นะ
เฉียวเจียงเหอเป็นกรรมการแต่งตั้งเซินเทียนกรุ๊ปไม่มีหน้าที่ในบริษัท ผู้มีอำนาจคือพี่ชายเขาเฉียวเจียงซาน
มือวิเศษห้างสรรพสินค้า
ทุกคนว่าเขาชี้หินเป็นทองได้ซื้ออะไรก็ทำเงิน
เซินเทียนกรุ๊ปสร้างตัวจากกาเมนต์เหมือนบริษัทใหญ่ทั่วไปหันมาทำอสังหาสองพี่น้องไม่มีประวัติอิทธิพลมืด
ไม่ได้หมายความว่าไม่ผูกพันกัน
ไม่ว่าใครก็อยากมีสัมพันธ์กับเศรษฐีฮ่องกง อิทธิพลมืดต้องอาศัยพวกเขานะ
แค่เฉียวเจียงก็มีหลายบริษัท ธุรกิจอาหารและบันเทิงกับร้านวัตถุโบราณ อะไรที่ทำเงินได้ก็มีหมดเลย
เฉียวเจียงเหอเป็นคนกว้างขวางชื่อเล่นอาสุยหรือพี่สุย ไม่ค่อยจะถือตัวแต่ว่าเป็นคนชอบดื่ม ปากไม่มีหูรูดล่วงเกินคนเยอะ
จากปากคำของพี่สุย เขาเคยล่วงเกินเจ้าพ่อวงการเพลง และฝ่ายนั้นก็ขู่ฆ่าเขาอีกด้วยครับ
หรือว่ารอสองปีถึงลงมือ
ไม่ต้องพูดไปไกล เมื่อเร็วๆนี้อาทิตย์ที่แล้ว มีนางแบบมีปัญหาด้านสัญญา รู้สึกว่าเฉียวเจียงเหอเป็นคนออกหน้าให้ บริษัทโมเดลลิ่งก็มีเบื้องหลัง เขาอาจรู้สึกไม่พอใจ นี่อาจจะเป็นศัตรูรายใหญ่ ส่วนรายย่อยก็มีนับไม่ถ้วน
เฉียวเจิ้งเหอตกลงให้ ดับเบิลยู พี ยู คุ้มกัน แต่ต้องไม่ให้กระทบต่อชีวิตส่วนตัวของเขา
คนสกุลเฉียวพักอยู่ด้วยกัน
อืม ส่วนคุณเฉียวเล็กออกสังคมบ่อย ดังนั้นต้องใช้คนคุ้มกันมาก ความเสี่ยงอยู่ระดับ เอช สาม หน้าที่นี้มอบให้กับนายเวเชินและซาซีจำไว้นะ เพราะเจ้านายเป็นคนมีชื่อ ดังนั้นการคัดเลือกคนต้องรัดกุม อย่าลืมส่งรายงานมาให้ฉันล่ะ
ครับผม
ครับผม